Ay isang Isan restaurant mga lods dito sa Bangkok. Masarap. Puntahan nyo. Wow! Kinilaw na ta mga lods. Kinilaw baka.
หวานบ่แม่
ตับหวานแบบนุ่มๆพอแล้วจ้า
อือหือ แบบนุ่มเลยพะท่าน มาจากฟิลิปปินส์นี่สองคนร้อยแล้วบ่แม่เนี่ย
ตับหวานเรียบร้อยจ้า
อืมสีสัน โอ้เพิ่นกินซุป แบบอีสานบ้านเฮาครับผม ซุปหางงัวครับผมใส่ใส่ขวดพร้อมมันว่า พี่น้องครับมื้อนี้มาจากฟิลิปปินส์เด้มื้อนี้ครับผม ครับ
Hello po, kain.
Waiting for our order. Nag-aantay kami ng order namin.
น้องเบลก็เอาส้มไปกินพร้อมครับผมโอ
ค่ะ
้ อันนี้กินแบบกับข้าวเหนียวเลยเหรอ
ค่ะกินกับข้าวเหนียวอร่อยมากค่ะ
ว่า
ชอบ
เออคนคนฟิลิปปินส์นะครับผม
<laughs> ชอบมาก
บ่แม่นคนอีสานมาเฮาเด้อครับผม จัดหนักจัดเต็มเลยครับผม
ค่ะ
ครับผมอ่า
ว้าว
มีตับหวานแล้วก็
ว้า
ซอยจุครับผมที่จะเลิฟชอบแล้วน้องเบลชอบครับผม
ว ชอบ
อือหือ
ชอบมากค่ะ
รวม
ว้าว
พอก่อนไหมหรือจะเอาเสือทุลุไฟพอก่อนนะ
ค่ะพอก่อน พอก่อนค่ะ ว้าว
เลยกับคนที่ถ่ายรีวิวพร้อมครับผม ไปประเทศเพิ่นครับผมไปประเทศฟิลิปปินส์ครับผม นี่ครับ เพิ่นก็ถ่ายช่องของเพิ่นไปในตัวพร้อมครับผม อาจสิเว้ากันบ่ฮู้เรื่องจักหน่อยครับผมฮู้เป็นบางคำ น้องเบลเล่นตับหวานนะครับผมวันนี้
อืม
เย็นเลิฟมักจุครับผม แต่แฟนเพิ่นมักสุก โอ้ยอย่าเริ่มนี่กินดีนะ จุเนี่ย เอาแล้วเบนไม่กินจั่ว
กินน้ำหนึ่งอัน
โอ้ เอาคนละอันโอ้กลัวแย่งกันฮะ โอ้เนาะ โอ้ สายโหดจากฟิลิปปินส์นะครับมือนะครับผม โอ้ยเรากินเรากินเป็นเบิร์ดเว้ย <laughs>
ชอบมาก ชอบ
แล้วที่ตรงอยู่มีกินไหม ที่ตรงที่อยู่
อืม
ไม่มีเหรอ
นี่อะค่ะ
ตรงระยองเหรอ สถานที่ท่องเที่ยวก็น่าจะมีนะ พวกอย่างเงี้ย
หนูอยู่ปัตตายา
มีพัทยา
น่าจะมีอะค่ะแต่หนูไม่รู้
เหรอแต่ไม่เคยกิน แถวนั้น หรือยังไง
เคยเมื่อก่อนเพื่อนจะพาไปแต่ตอนนี้ร้านนั้นไม่อยู่แล้ว
อ๋อ ว่าจะเริ่มนี่กินดีเว้ย อ่า
สวย
อาจารย์ว่างั้น มันถึงจะไม่แย่งกันว่างั้นเอาโอ้โห สายโหดจากฟิลิปปินส์ครับผม มื้อนี้น้องเบลครับยันเลิฟครับผม
ชอบ
อืม อือหือ แต่น้องเบลชอบเปรี้ยวนะ
ชอบเปรี้ยวค่ะ
อ่า อือหือ
อืม
อย่าเริ่มนี่กินขมได้
ได้
เออแปลกนะ
แล้ว
เหมือนคนอีสานเลยนะ
ชินแล้วค่ะ
<laughs> อะไร
ชินแล้ว
เขาชินแล้วเหรอ อ่า ไม่น่าเชื่อ เสียอย่างเดียวแต่พูดแต่พูดไทยไม่ได้นี่สิ
ไม่ได้ค่ะ
มาอยู่เมืองไทยนานแล้วแต่พูดไทยไม่ได้ เอาคนละจานนะครับผม โอ้คัก
อร่อยมาก
ขอบคุณครับ โหระพา
ชอบ
อ๋อ ฟิลิปปินส์เขาเรียกอะไรนะ
เบเซียว
เบงเชียวเหรอ แต่เขาบอกว่าคนฟิลิปปินส์นี่พูดภาษาอังกฤษเก่งนะใช่ไหม
ค่ะ เก่งค่ะ
เออ มีพื้นฐานด้านภาษาอังกฤษ
อืม
เก่งกว่าคนไทยเราอีก
อืม อร่อย
อยู่ฟิลิปปินส์ไม่มี
ไม่มี
ดิบๆเนี่ยเนื้อดิบอย่างเงี้ย
ไม่มี
อ๋อ แล้วแล้วเบลกับยาเลิฟเนี่ยมากินอยู่ที่ไหนมากินเมืองไทยนี่เหรอ
ที่นี้ค่ะ
เหรอ
ตอนแรกบ้านเพื่อนนะคะ
ฮะ
บ้านเพื่อน
ไปกินบ้านเพื่อน
ค่ะ
เขาเขาเป็นคนอีสานเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ กินแล้วติดใจเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
<laughs> โอ้ย
อร่อย
เออ เลยกิน เลยกินเรื่อยมา อันนี้มันยังเป็นน้องๆอยู่นะถ้าไปเจอที่บ้านที่อีสานจริงๆน่ะมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
หลา
เออ
อืม
พาไปดูวิธีการกินของคนอีสาน
นะ <laughs> อยากดูอยากเห็นค่ะ
อ่า เคยไปภาคอีสานหรือยัง
อืม
ยังเหรออ๋อ เดี๋ยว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 พาไป สองคนนี่ก็มาร้านน้ำห้อยหลายเทื่อแล้วครับผมแต่มาเพิ่นก็อยากกินแบบนี้ก็เลยจัดให้ครับผม บางคนอาจจะบ่เข้าใจว่า เป็นการยัดเยียดบ่ๆครับผมเพิ่นสั่งของเพิ่นเองเพิ่นเคยกินแบบนี้เพิ่นว่าไปกินบ้านหมู่มาแล้วว่าซั่นติดใจ เพิ่นเลยจะกินแบบนี้ เบียร์นี่ชอบตับเหรอ
ชอบค่ะ <laughs> ชอบตับ
อ่า คนอีสานเขาเรียกตับหวาน ยันเริ่มเนี่ย เน้นผ้ากิริ้วนะ จะดูแล้ว
<laughs> อร่อยเหมือนกันดิ
ฮะ
อร่อย
อ่า เอาแล้วไปบ้านเคยจัดกินเองไหม
อืม
ฮะ ไปฟิลิปปินส์ก็ไม่เคยทำ อ่า
มาค่ะ
เหรอแล้วเคยซื้อเนื้อมาทำกินเองเปล่า
<laughs> อืมก็เป็น cooking แต่ไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
เหรออ่านึกว่าไปซื้อเนื้อมาจากตลาดแล้วมาทำกินเอง
อืม
อ่า
แค่ซุปแบบเนี้ย
เหรอ
ทำได้
อ๋อ อันนี้เขาเรียกซุปอีสาน อันนี้เขาเรียกว่าขมอำลำ
ผมอำลำอ่า
อ่า ขมอำลำมันจะไม่เหมือนซุปภาคกลางถ้าภาคกลางเขาจะออกเปรี้ยว ใส่เออ มันฝรั่งใส่มะเขือเทศ
อืม
ใส่หอมใหญ่ แต่ซุปอีสานจะไม่มี จะตัดพวกนี้ไปจะใส่เพี้ยแทน
อืม
อืมจะใส่เพี้ย จะเพิ่มความกลมกล่อมของ ของเพี้ยแทน
อร่อยค่ะ
อ่าขอบคุณครับ
ชอบมาที่นี่อร่อยทุกอย่างค่ะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ชอบ
หอม
หอมค่ะหอมมาก
นี่เหรอ
หอมมากค่ะ
อ๋อ คนอันหอมเหมือน ซุปบ้านเฮา ซุปหางงัวแบบบ้านเฮาแบบอีสานบ้านเฮา ก็สิก็สิคล้ายๆกับว่า เพิ่นก็สิหอมคือเฮาหอมมัน
หอม
ไอ้ขี้เพี้ยนี่แหละครับผม เอาล่ะครับผมแปลงสัญชาติเลยล่ะครับผมจากฟิลิปปินส์กลายเป็นอีสานบ้านเฮาเรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> กินเป็นแบบอีสานไปเลยบัดเอา อืม โอ้ เป็นไงโอ้โห เกือบเกือบหมดแล้วครับผม ขอบคุณมากครับผมที่แวะมานะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับผม
Masarap.
อร่อยหรือเปล่าเบล
อร่อยมากค่ะ
อย่าเลิฟว่าไงอย่าเลิฟ
Masarap na masarap.
โอ้โห ขอบคุณครับผมเดี๋ยวจะถ้าไงก็ผ่านมาแถวนี้ก็มาแวะนะ
ค่ะ
ครับผม เดี๋ยวปีใหม่ถ้าไม่ได้ไปไหนก็ มาเขาดาวที่นี่นะ
ค่ะค่ะ
โอเคครับสวัสดีครับผ
ค่ะดีค่ะบ๊ายบาย
มบ๊ายบายครับผม